วันนี้เป็นวันแรกของปี 2026 นะ หรือปี 69 ฝั่งมึงนะ แต่ฝั่งกูยัง ก็ทุกอย่างก็มันชัดเจน มันชัดเจนขึ้นนะ ก็โอกาสที่จะไปรบกัน ก็คิดว่าก็คงมีน้อยแหละนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดี ส่วนแบบเขาจะไปสู้กันแบบทางกฎหมายระหว่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ส่วนตัวของกูนะ กูรับผิดชอบคำพูดของกูนะ เพราะฉะนั้นสำหรับกูก็คือ กูเป็นหมา กูแพ้นะ มึงจะเรียกกูยังไงก็เอาตามที่มึงสะดวกแล้วกัน แต่กูแค่จะมาบอกว่ากูยอมรับว่ากูเองเนี่ยเป็นหมานะ กูแพ้ที่ไม่สามารถที่จะปกป้องพื้นที่ของตัวเองได้ แค่จะมาบอกว่ากูยอมรับว่ากูเองเนี่ยเป็นหมา
น้องจินรู้สึกยังไงเมื่อบอยเขมรอวดเก่งใส่ประเทศไทยวันนั้น วันนี้กลับบอกว่าขอยอมแพ้ประเทศไทย ยังบอกอีกว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นหมา
ເພາະວ່າເພິ່ນຫັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນໝາຕັ້ງແຕ່ແລກພຸ້ນ. ເຂົາເຈົ້າຄົນໄທເພິ່ນຫັ້ນຖືກອີ່ຫຍັງກໍຖືກເບິດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຫັ້ນບໍ່ໄປຊັງຜູ້ໃດກ່ອນ. ເຄີຍເຫັນວ່າປະເທດຂ້າງບ້ານຫັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຮັກ ແລ້ວແບບວ່າບໍ່ຕ້ອງ ແບບວ່າໄປໃສຂ້າມໄປຂ້າມມາກະສະດວກສະບາຍນະ ແບບວ່າຄົນຕ່າງປະເທດນະ. ບັດທາງເພິ່ນຫາວ່າຢາກຜິດແຕ່ກັບໝູ່.
ນ້ອງຈິນຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ วันที่ 13 นี้ แรงงานเขมรในประเทศไทยจะถูกตัดออกไปให้หมด
ຍັງ 3 ວັນນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດແຮງເນາະ ຄົນໄທໃຈເຖິງອີ່ຫຼີເນາະ. ຈິນຍັງແບບວ່າພູມໃຈໃນຄົນໄທນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອູ້ ເຂົາເຈົ້າເພິ່ນດີອີ່ຫຼີເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນເຮັດໄດ້ໃຈເຖິງອີ່ຫຼີ ຄຳໃດຄຳນັ້ນ ບໍ່ຄືຂະເໝນເນາະ ຄຳປອມໆ ແຕ່ເຮັດຂຶ້ນມາບໍ່ໄດ້.
น้องจิน วันนั้นเราทำคลิปไฟไหม้เขมร แต่มาวันนี้ไฟไหม้เขมรรอบที่ 2 ຢາກເຫັນບໍ່?
ໄໝ້ອີກແລ້ວບໍ່ຫະ?
ໄໝ້ອີກ.
ຢາກເຫັນນະ.
ป่ะ ตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆ กัน พี่ๆ FC
3 กุมภาพันธ์ พระธรรมวชิรญาณโกศล หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามหลวงพ่อเยื้อน ท่านเมตตาดำเนินการจัดหาตู้คอนเทนเนอร์ชุดใหญ่ เพื่อนำไปสถาปนาแนวเขต และตั้งเป็นบังเกอร์พิทักษ์ปฐพี ณ บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี จุดยุทธศาสตร์สำคัญ บังเกอร์ชุดนี้จะเป็นเกราะกำบังชั้นยอดให้
แหม มาถึงช่วงบ่ายทีไรเขมรก็ไฟไหม้ทันทีครับ ดูฮะ ไหม้ชุมชนอีกแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลประจำวันกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห ไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลครับ เทศกาลแสงสีไฟนี่จัดให้เต็มๆ ทุกวันครับ เดี๋ยวนี้ครับ เสียงนี่วี้ดว้ายโวยวายฟังไม่ได้ศัพท์กันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าดีหน่อยครับ ตรงนี้ครับ มีรถดับเพลิงครับ มาแล้วครับ เสียงหวอมาแล้วครับ แม่เข้าใจไหม้ด้วยนะครับ ไหม้ในเขตชุมชนด้วยครับ คนก็เยอะดีครับ โอ้โห ดูฮะ มาแล้วครับ ชาวเขมรให้กำลังใจจับมือถือถ่ายกันเพียบภาพครับ รถจะเก่าไปหน่อยแต่ก็ช่วยได้ครับ ดูฮะ เล่นเอาไฟไหม้ทุกวัน ไหม้หลายสถานที่ รถดับเพลิงที่มีก็มีกันน้อยนี้ครับ ส่วนสถานที่ที่ไหนที่ไฟไหม้แล้วรถดับเพลิงเข้าไปไม่ถึง หรือรถดับเพลิงไม่มีก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาแบบนี้แหละครับ นี่ครับ เรียบร้อยโรงเรียนเขมรไปครับ คลิปนี้มาดูการฝึกของทหารเขมรเจเนอเรชันที่ 4 ครับ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ แม่ปืนจริงจะใช้ก็คงจะยิงกันยังไม่เก่งเท่าไหร่ จะหาไม้สั้นไม้ยาวก็คงไม่ทัน ก็เลยซัดมันด้ามจอบนี่แหละครับ เป็นการฝึกเล็งปืนของทหารเขมรเขาครับ ชุดที่ 4 แล้วนะครับ ปีนี้เกณฑ์กันถึงสี่ครั้งแล้วนะครับ สี่รอบแล้วนะครับทหาร โอ้โห ประชาชนเขานี่เยอะจริงๆ นะครับ เกณฑ์เท่าไหร่ก็มาได้เรื่อยๆ ครับ นี่รักชาติยิ่งชีพจริงๆ ครับ พวกเขมรเนี่ยครับ ดูเขมรครับ ทหารของเขาทหารใหม่ครับ ฝึกซ้อมยุทธวิธีในการตื่นเพื่อที่จะไปทำการซ้อมรบหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับ เนี่ยฝึกกันกลางแดดเลยครับ แล้วฟังเพลงของเขาครับ โอ้โห มันเหมือนเพลงเหมือนมนต์รักลูกทุ่ง เพลงสมัยก่อน ไม่รู้ว่าใครจะทันหรือเปล่านะครับ ช่างก๊อปปี้มาเหมือนเลยนะครับ หลายๆ เพลงครับ ไปก๊อปปี้เป็นภาษาเขมรทั้งๆ ที่เป็นเพลงในบ้านเรา ลองฟังดูครับ
สะพอ สะพอคล้ายๆ กับของไทย
ในที่สุดก็มาแล้วครับ อุปกรณ์สร้างบ้านที่ฮุนเซนมอบให้กับประชาชนตามแนวชายแดนครับ ประกอบไปด้วยเหล็ก ตะปู แผ่นเมทัลชีท แผ่นโซลาร์เซลล์ พร้อมกับเงินอีก 90,000 เรียว หรือเงินไทยก็ประมาณ 609
น้องจินรู้สึกยังไงเมื่อเห็นไฟไหม้เขมรรอบที่ 2
ຮູ້ສຶກແບບວ່າ ແຫກຕາເບິ່ງເດີ ບາບກຳຕາມສະໜອງແລ້ວຂະເໝນ.
กรรมไม่รอชาติหน้า แม่น แต่เป็นชาตินี้ เขมรเอ้ย ล่าสุดเนี่ยไฟไหม้รอบที่ 2 แล้วนะเขมร น้องจิน
ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນຍິງອີ່ຫຍັງວະ ຍິງປືນບໍ່ໃສ່ໂຮງບານໄທນະ.
ຍິງປືນໃສ່ໂຮງບານໄທ ບັດຄົນໄທບໍ່ໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງ ບ້ານເພິ່ນໄຟໄໝ້ເອງນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກິນເງິນ.
ຮູ້ສຶກຢາກຫົວ ຫຼືວ່າສົມເພດ?
ທັງສົມເພດ ທັງຢາກຫົວເນາະ ແບບວ່າມັນກໍເປັນຕາຢາກຫົວຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ວ່າປະເທດເພິ່ນນະຖືກ ສຸດທ້າຍຫຼັງໆມາວ່າຕົວເອງເປັນໝາ.
ທັງສົມນ້ຳໜ້າ ພີ່ໆ FC. ຕອນນີ້ແລ້ວນ້ອງຈິນຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ໃນເມື່ອປະເທດໄທນີ້ຂົນຕູ້ຄອນເທນເນີເປັນເທົ່າໃດຄັນລົດວ່າຊັ້ນຊະ ເພື່ອໄປປ້ອງກັນຊາຍແດນ ໄປຕັນແດນ ເພື່ອບໍ່ຢາກເຫັນໜ້າຂະເໝນອີກຕໍ່ໄປ.
ເບິ່ງແຕ່ແລນ ເບິ່ງແຕ່ແລນຂະເໝນກັບ ເບິ່ງແຕ່ຝັ່ງລາວກັບຝັ່ງໄທເນາະ ແບບວ່າຫຼັກຊາຍແດນເຂົາຫັ້ນນະ ງາມງາມ ບັດຝັ່ງຂະເໝນວ່າ ເຂົາເຈົ້າເພິ່ນເອົາຕູ້ອີ່ຫຍັງ
ຕູ້ຄອນເທນເນີ
ຄອນເທນເນີມາຕັນຂຶ້ນ ແບບວ່າເອົາຄູນໆຂຶ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບເຂົາເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ຢາກເຫັນຂີ້ດິນຂະເໝນໂລດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ບໍ່ຢາກເຫັນແມ້ແຕ່ແຜ່ນດິນຂະເໝນ ແມ້ແຕ່ໜ້າພວກຂະເໝນ.
ແມ່ນ.
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ສະໃຈ ຫຼືວ່າດີໃຈກັບຄົນໄທບໍ່?
ຮູ້ສຶກດີໃຈນຳຄົນໄທເນາະ ແລ້ວກະສະໃຈນຳຄົນຂະເໝນທີ່ແບບວ່າເຮັດອີ່ຫຍັງກໍຜິດໄປເບິດ ເພາະວ່າປະເທດເພິ່ນຫາ ເຖິງຊິລວຍສ່ຳໃດກໍສູ້ຄົນໄທບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ແບບວ່າຄົນລວຍນີ້ສ່ວນໜ້ອຍ ແຕ່ຄົນຈົນນີ້ສ່ວນຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເຫັນລົດອີແຕນຂອງຂະເໝນແລ້ວ ຢາກເຫັນຂອງປະເທດໄທບໍ່?
ຢາກເຫັນ.
ວ່າຊິແຕ່ງຄັກກວ່າຂອງຂະເໝນສ່ຳໃດ ວ່າຂອງຂະເໝນຊິສູ້ຂອງໄທໄດ້ບໍ່? ປະ ຕອນນີ້ໄປຮັບຊົມຄລິບພ້ອມໆກັນ.
เสียงดังโอเคเลยนะ เครื่องนี้มันเป็นเครื่องยันม่าใช่ไหม แต่ว่าไปใส่ถังของ RT โอ้ ลูกผสมนะครับ <laughs> มากับบิ๊กจิ๋ว 88 มิลเลนเนียมนะครับ 2009 นะครับผม เครื่องกี่แรง 150 อ๋อ เครื่อง 150 ตัว DI นะครับ ไปเลย ไปเลย สวยงามนะครับ สวยด้วย แรงด้วย ใช้งานได้ด้วยนะครับ โอ้ เสียงหอบนะครับ เสียงหอบนี่ต้องยอมเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นตัว DI ก็จะเป็นรุ่น NL นะครับ ก็เสียงค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะครับ ผมนี่ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ ไป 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 จะใช้เป็นวินหน้า 6 หลัง 6 สเต็ป 66 นะครับ ลองดูนะว่า ความเร็วนะครับ โอ้ ท่านผู้ชมเพียบเลยเนี่ย <laughs> ขอนั่งนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เมื่อกี้นี่เกียร์ 1 ว่ะ โอ้ เจ้าพระคุณทุกช่อง เมื่อกี้นี่เกียร์ 1 นะครับ เมื่อกี้นี่เกียร์ 1 เกิดอะไรขึ้น ผมนึกว่าแต่เกียร์ 2 ไปแล้ว แต่ว่านี่ความเร็วก็มาที่ 18 แล้วนะครับ โอ้ ตายเลย ผมนี่ 56 นะครับ ดูจาก นะครับผม ตาย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขี่ไปสัก 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ายังไม่สุดนะครับ เพราะว่ายังไหลได้อีกเยอะนะครับผม แต่ว่าไม่มีถนนที่จะวิ่งนะครับ เพราะว่ามันสุดแล้วเนาะถนนนะครับผม โอ้ เสียว <laughs> ผมนี่นั่งเกร็งเลยนะ ผมไม่ใช่ละ เสียวเพลามันขาดอย่างเดียว เคยเจอบ้างไหม เคยเจอเพลาขาดบ้างไหม เพลาหน้าน่ะ
ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง สาวลาวแทบไม่อยากเชื่อสายตา และวันนี้น้องเดียจะมาถามน้องจิน น้องจินเຊື່อบ่ว่า <laughs> ประเทศไทยนี่มีนักมวยผู้หญิง
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຊື່ອ?
ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນນັກມວຍຜູ້ຍິງດອກ ເຄີຍເຫັນແຕ່ນັກມວຍຜູ້ຊາຍ ເພາະວ່າແມ່ຍິງນີ້ບໍ່ສາມາດຕໍ່ສູ້ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າແມ່ຍິງເປັນເພດທີ່ອ່ອນແອ.
ໃຫ້ເວົ້າອີກຄຳໜຶ່ງ ເຊື່ອຫຼືບໍ່ເຊື່ອອະ?
ບໍ່ ບໍ່ເຊື່ອ.
ແລ້ວເຊື່ອບໍ່ ວ່ານັກມວຍປະເທດໄທນີ້ງາມຢ່າງກັບລາລາ?
ເຊື່ອ.
ແລ້ວເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ວ່າມີນັກມວຍຍິງ?
ບໍ່ເຊື່ອໂຕນີ້ເດ.
ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ สาวลาวแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ขนาดน้องสาวน้องเดียยังบอกว่าไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อ เพราะว่าผู้หญิงเป็นประเภทที่อ่อนแอ ไม่สามารถเป็นนักมวยได้ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ທາງຊ່ອງນ້ອງເດຍສາວລາວຄືເກົ່າ. ສະບາຍດີນ້ອງຈິນ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັບນ້ອງຈິນຕຣາຄົນສວຍເນາະ.
ເອົາໃຫ້ <coughs> ຊິຖາມອີກຄຳໜຶ່ງ ເຊື່ອຫຼືບໍ່ເຊື່ອ?
ບໍ່ເຊື່ອເນາະ ຍັງຢືນຢັນຄຳເລີຍວ່າບໍ່ເຊື່ອ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນນັກມວຍຍິງຈັກເທື່ອແຕ່ເກີດມາເນາະ ແລ້ວກະໜ້າຈະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ວ່າມີນັກມວຍຍິງເນາະ ເພາະວ່າແມ່ຍິງເປັນເພດທີ່ອ່ອນແອກວ່າຜູ້ຊາຍເນາະ ໜ້າຈະຕໍ່ສູ້ບໍ່ໄດ້.
ສາວລາວທີ່ວ່າເກັ່ງ ຍັງບໍ່ມີຜູ້ໃດເປັນນັກມວຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຄີຍເຫັນແຕ່ຜູ້ຊາຍເທົ່ານັ້ນ.
ແມ່ນ.
ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງເດຍເອງກໍເຖິງກັບບອກບໍ່ຖືກວ່າ ແມ່ນແທ້ບໍ່ ແມ່ນແທ້ບໍ່ ແທບບໍ່ຢາກເຊື່ອສາຍຕາຕົວເອງຄືກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເປັນຫຍັງສາວໄທຄືເກັ່ງໄດ້ມາກຂະໜາດນີ້? ປະ ຕອນນີ້ນ້ອງເດຍຈະພານ້ອງຈິນໄປຮັບຊົມຄລິບພ້ອມໆກັນ ແລ້ວນ້ອງສາວຈະຈົນບອກບໍ່ຖືກພຸ້ນແຫຼະ. ປະ.